เขาเจ้าสิไปไสบุนั่น พี่น้องเฮาเบิ่งดูนั่นน่ะ เขาเจ้าสิไปเก็บเห็ดเก็บแบ่บ่นั่นน่ะ เอ้า ย่างบังป้ายอีกเด้ เดินบังป้ายอีกนะ เบิ่งเด้อ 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 บังป้าย เตี้ยน้อย เบิ่งเตี้ยน้อยเด้อ เดี๋ยวเตี้ยน้อยกำลังสิโผล่ ใจเย็น เห็นแขนละ เห็นแขนละ พี่น้องเห็นแขนละ ลาวมาแต่ไสแม่ใหญ่อันนั้น ลาวบ่มีญาติบ่ โอ้ มื้อนี้เป็นตั๊กแตนม่วงมื้อนี้ สาวตั๊กแตนม่วง คนต่างด้าว
แล้วก็ถาม ซื้อไก่บ่ ซื้อไก่บ่
เพิ่นทำท่าบ่เห็นเฮาเด้เพิ่น ย่างมาแล้วโง่กลับคืน มึงจะคาราโอเกะ โอ้ เป็นดาราคาราโอเกะ มึงอยู่ตรงไหน มึงจะร้องเพลงคาราโอเกะหรือมึงเดินอยู่นั่นน่ะ มิวสิกวิดีโอหรือนั่นน่ะ ไปไหนนะ เอาถ่ายหยังคะ ช่วงนี้แม่ใหญ่น้อยกับลูกนั่งถ่ารถนะคะ แม่พินมาแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะไปที่สต็อกโฮล์ม ไปงานไทยเฟสติวัล แล้วก็นอนที่สต็อกโฮล์มคืนหนึ่งเนาะค่ะ ไปถึงสถานีรถแล้ว ก็สิย่างข้ามทางไปที่สถานีรถไฟนะคะ เพราะเฮาไปรถบัส เพราะว่าแม่โตโน่มาจากเยตบอย เพิ่นมารถไฟ เฮาสิต้องไปรอรับกันอยู่หั่นอีกคนนึงนะคะ จากนั้นเฮาก็สิย่างเข้าไปในเมือง เบิ่งก่อนว่าจะสิเอาจั่งใดกับแผนการชีวิต เพราะว่า อาจจะเดินไปตรงไหนตรงหนึ่งก่อนหรือจั่งใดนะคะ เบิ่งที่ระยะทางแล้วว่า ถนอม แม่ไม่ได้เอามาเพิ่มนะ มีอัน เอาไว้ของหนูเลย ของแม่มี